สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเอ่อ ไม่ใช่ไม่ใช่รีวิวนะ preview สเปคสองตัวนี้ให้ดูเฉยๆ มันจะมี Oppo ตัวใหม่ออกมาทั้ง สอง ตัวนะคะวันนี้จะเป็น Oppo A สิบเจ็ด แล้วก็ Oppo A ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้สเปคที่เอามาให้เทียบกันเพราะว่ามันใกล้เคียงมากเลย ทั้ง สอง ตัวมาด้วยขนาดหน้าจอ หกจุดห้า นิ้ว ตัวแบตเตอรี่ให้มาอยู่ที่ความจุ ห้าพัน มิลลิแอมป์แล้วก็แรมสี่ ความจำ หกสิบสี่ กิก จุดเด่นของเขาต่างกันที่ ดีไซน์ก็ใกล้ดีไซน์ก็ต่างกันหน่อยนึงนะ อันนี้มันจะเป็นแบบกลมแล้วก็มีสี่เหลี่ยมครอบทับมาแบบนี้ แล้วก็นี่แบบกลมเปลือย แล้วก็เป็นขอบอลูมิเนียมอยู่ข้างบนเลนส์อีกนิดนึงให้ดูแข็งแรงขึ้น เราจะให้ดูจุดต่างกันนิดนึงก่อน เนื่องจาก เอ ห้าสิบเจ็ด ตัวนี้เขาจะออกมาสามสีแล้วตอนนี้เป็นสีดำสีเขียวแล้วก็เป็นสีทองนะ ก็จะเป็นวิงวิงแบบนี้นะคะ ส่วน ถ้าเป็นทางของ เอ สิบเจ็ด ที่ออกมาทีหลังเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นน้องแล้วกันเนาะ เพราะว่าเขาจะให้มาเป็นวัสดุคล้ายหนังจะเป็นอย่างนี้ออกมาสองสีเป็นสีออกดำดำ ดำกรมท่านะ ไม่ได้ดำสนิทแล้วก็เป็นสีฟ้าแบบประมาณนี้ นะคะ ส่วนตำแหน่งของปุ่มต่างๆก็จะอยู่ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นสวิตช์เปิดปิดแล้วใช้เป็นสแกนนิ้วมือได้ทั้งสองตัวนะ เอ สิบเจ็ด เขาจะเป็นเปิดเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านฝั่งเดียวกับปุ่ม power เลย ส่วน เอ ห้าสิบเจ็ด Oppo ตัวนี้เขาจะให้มาอีกฝั่งหนึ่ง แต่โดยรวม ทุกอย่างทุกตำแหน่ง ค่อนข้างที่จะเหมือนกันเลยนะ เราคิดว่าเพราะว่า เคสก็เหมือนจะใส่กันได้แต่ใส่ด้วยกันไม่ได้นะจ๊ะตัวนี้ อ่า อีกนิดนึง ทีนี้พอมาถึง จุดที่ต่างกันยังไงบ้าง นอกจากที่จะเป็นแรมสี่สิบสี่กิกเท่ากันอย่างเงี้ย จุดที่ต่างเลยหลักๆก็คือตูดชาร์จสำหรับรุ่น รุ่นน้อง เขาจะให้ตูดชาร์จมาเป็นไมโครชาร์จปกตินะ แล้วก็รุ่นพี่เขา เอ ห้าสิบเจ็ด เนี่ยก็จะให้มาเป็น ตูดชาร์จแบบ Type C ให้ความเร็วชาร์จมาที่ สามสิบสาม วัตต์นะ อันนี้หนึ่งอย่างแล้วนะตัวเอง แล้วก็นอกจากนั้นตัวลำโพงด้วยสำหรับ เอ สิบเจ็ด ก็เป็นลำโพงปกติจะออกมาด้านด้านล่างเวลาเราฟัง YouTube หรือว่าฟังเสียงเพลงหรือกระดิ่งเนี้ยมันจะออกมาตรงช่องช่องนี้ช่องเดียว ส่วน เอ ห้าสิบเจ็ด ตัวเนี้ยดีมากตรงที่ลำโพงก็จะให้มาเป็นแบบสเตอริโอนะทุกคนก็คือลำโพงนอกจากที่จะดังข้างล่างแล้วเนี่ยเขาจะให้ลำโพงมาดังอยู่ที่บริเวณตรงลำโพงสนทนาตรงนี้ด้วยก็คือเป็นสเตอริโอนั่นเอง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมือถือที่ มีลำโพงสเตอริโอเนี่ยจะส่วนใหญ่จะอยู่ที่ แปดพัน ขึ้นไปนะจนถึงหมื่นบางค่ายเป็นหมื่นหมื่นกว่าบาทก็จะไม่ให้ลำโพงสเตอริโอมาด้วยอันนี้คือเป็นข้อสังเกตเลย ส่วนราคาอ่าราคานิดนึงราคาตรงนี้ Oppo A สิบเจ็ด เนี่ยราคาอยู่ที่ ห้า พันสี่ร้อยเก้าสิบ ส่วน Oppo A ห้าเจ็ด ราคามาที่ หกพันสองร้อยเก้าสิบ บาท นะจ๊ะ ก็ประมาณนั้น ส่วนใครอยากได้ตัวไหนก็ลองไปเลือกพิจารณากันก็จะมีอยู่ สองสาม จุดหลักๆ ส่วนเรื่องกงเรื่องกล้องเนี้ยก็น่าจะเหมือนกันเลยตัวเอง กล้องหลังเดี๋ยวนี้ก็ให้มือถือสมัยนี้ก็จะให้มาที่ ห้าสิบ ล้านแล้วนะจ๊ะ แล้วก็สำหรับแบรนด์ Oppo เนี่ยเขาจะไม่ให้เลนส์ Ultra Wide มา ทุกคนสามารถถ่ายเลนส์ปกติเลนส์ซูมหรือว่าพาโนรามาได้ แต่ว่าเลนส์ Ultra Wide เขาไม่ให้มานะจ๊ะ อืม ก็ประมาณนี้นะคะ ลองดูก่อนว่าชอบชอบราคาไหนต่างกันเล็กน้อย ถ้าเลือกได้ไม่ติด budget ก็คือ หกพันสองร้อยเก้าสิบ เนี่ยจะได้ลำโพงคู่เราก็ว่าเป็นตัวที่คุ้มกว่า แต่ถ้าแบบ งบไม่ถึงไม่ถึง หกพัน ไม่อยากได้เกิน หกพัน แล้วก็ไม่ได้ซีเรียสว่าฉันต้องการชาร์จไวจืดจ๊าดขนาดนั้น คือชาร์จกลางคืนกลางวันใช้งานได้หนึ่งวันก็ ลองมาลดงบมาอยู่ที่ Oppo A หนึ่งเจ็ด ก็ได้ เพราะว่าสเปคสองตัวเนี้ยถือว่าใกล้เคียงมากเลยนะตัวเอง โอเคสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดไลค์ด้วยนะ ฝากดูฝากกดไลค์ด้วย ขอบคุณมากจ้า สวัสดีจ้ะ